สวัสดีผู้ติดตามช่อง Hgamelism ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับมาอยู่กับเกม Agent 17 นะครับในเวอร์ชัน0.26 นะ ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับก็คือ อย่างอื่นก็คือคงไม่ใช่ประเด็นอะไรมากนะครับ ก็แค่บั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับผม แต่ว่าประเด็นสำคัญคือการเล่นสล็อตนะครับว่ามันเล่นยังไงนะ เดี๋ยวแอดจะมาสอนนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดใครเล่นตามปกติบอกเลย ปีนี้ทั้งปีก็คงไม่ได้นะครับผม ซึ่งแน่นอนครับแอดเปิดเกมมาปุ๊บแอดมาเล่นสล็อตก่อนเลยนะครับ เพราะว่าแอดมีเป้าหมายครับผม เป้าหมายอะไรก็คงจะรู้นะ <laughs> ก็โอเคครับมาดูกันนะ ก็คือให้เราเล่น เนื้อเรื่องของคาสิโนอ่ะไปจนถึงที่เราจะไปขอให้ Agent 17 มาแฮ็ก คาสิโนให้นะ นี่ให้ดูทางซ้ายทางนี้นะครับเนี่ยที่แอดวงเนี่ยเห็นไหม ตอนแรกมันจะไม่มีนะครับ แต่พอเราไปขอให้ Agent 17 มาแฮ็กให้อ่ะมันจะมีไอคอนตรงนี้ขึ้นนะ โอเค วิธีเล่นนะครับ ก็คือมีเหรียญนะครับเนี่ยเหรียญข้างบนขวามือเนี่ย ต้องมีอย่างน้อยๆ100เหรียญนะครับ ตอนนี้นะณตอนนี้นะต้องมีสัก100เหรียญนะครับ แล้วทีนี้มาดูกันครับ ตรงกดเดิมพันตรงเนี้ยเนี่ยตรงกดเดิมพันตรงเนี้ยในที่แอดกดเนี่ย พยายามกด ไปที่5ก่อนนะครับ กดไปที่5ก่อนนะ จากนั้นนะครับ ให้กดปุ่มแฮ็กเลยนะครับเนี่ยกดปุ่มแฮ็กเลยนะ ปึ๊บ รอสักครู่นะครับ มันจะได้ดาวเห็นไหมพอได้ดาวปุ๊บมันจะมีไอ้นี่เลื่อนเข้ามาหานะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆนะครับ ให้รอเวลา มันจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยวแอดจะข้ามไป ช่วง ไอ้นี่เลยแล้วกัน ก็โอเคใกล้ได้เวลาแล้วนะครับ เหลือ3 2 1แล้วนะ มันจะให้เรากดเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้เห็นนะกดเพิ่มได้กดไปอีกทีนึงแล้วก็รอเวลาใหม่นะครับ เห็นไหมจาก5มันจะเป็น10แล้วนะครับ ให้ทำแบบนี้นะ รอไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ยอมเสียเวลาหน่อยนะครับ ยอมเสียเวลารอหน่อย กดไปให้ถึง100นะครับ มันจะเพิ่มได้ทีละ5นะ กดไปเรื่อยๆครับ ไปให้ถึง100นะครับ เดี๋ยวแอดจะข้ามไปที่100เลยแล้วกันนะ มาถึง ครั้งที่100แล้วนะครับแอดจะกดแล้วนะ พอได้100ปุ๊บนะครับ มันจะเต็มพอดีแล้วก็มันจะเพิ่มไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาดูตรง ซ้ายมือนะครับที่ Agent 17 จะแฮกให้เรานะ ซึ่งตอนเนี้ย18มันน้อยไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มอีกสักทีหนึ่งก่อนนะ รอดูนะครับ ก็อันนี้นะครับก็ทำยอมเสียเวลาทำแค่ครั้งเดียวนะ ก็ไม่นานหรอกแป๊บเดียวเองนะครับ ตั้งแต่5จนถึง100เนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับ ก็คือทำแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เนี่ยรอ อันนี้มันจะหมุนได้ทั้งหมด18ครั้งนะหมุนแบบเป็นไอ้นั่นนะเป็นตู้ทองคำอ่ะ เราจะเพิ่มนะครับพอมันเต็มปุ๊บใช่ไหมเราก็กดอีกทีนึง ปุ๊บมันก็จะสุ่มเห็นไหม มันก็จะได้เพิ่มมาเป็น35คราวนี้เริ่มหมุนเลยครับ เริ่มหมุนเลยแล้วก็เนี่ยกดหมุนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเพิ่มอะไรแล้วนะกดหมุนเข้าไปเห็นนะ เพิ่มทีเดียวมาเมื่อกี้จาก600เพิ่มไป 1,400 แล้วเห็นไหม กดไปเรื่อยๆครับ คอยรักษา เนี่ยคอยรักษาเลขนี้เอาไว้นะครับอย่าให้มันหมดนะ ก็คือพออันนี้ใช้ได้เมื่อไหร่กดทันทีนะครับ เนี่ยระหว่างนี้นะครับระหว่างรอเนี่ยระหว่างรอไอ้ตรงนี้มันลดลงอ่ะเราก็กดปั่นไปเรื่อยๆครับ กดปั่นไปเรื่อยๆไอ้ตรงนี้ไม่ต้องมายุ่งกับมันแล้วนะไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องมายุ่งกับมันแล้วนะปล่อยให้มัน100ไปงั้นนะ กดไปเรื่อยๆนะครับ แอดกดให้ดูเลยเนี่ยกดไปเรื่อยๆ นะครับ มันจะรอบละสี่โอ้โหเนี่ยแอดแจ็คพอตเลยเนี่ยได้ 7,000 เลยทีเดียวเห็นไหมโอ้โหออกนี่เลยอะออกวิดีโอเลยอะมาเป็นไง แอดนี่ดวงดีจัดเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับเนี่ยมันก็กดมันก็ลดไปเรื่อยนะไอ้ตรงเลขตรงนี้มันลดไปเรื่อยนะครับพยายามอย่าให้หมดนะอย่าลืมนะอ้าวแอดกดผิดนะครับ คอยดูนะเห็นไหมกดไปเรื่อยๆเนี่ยดูเด็จาก600อ่ะแป๊บเดียวขึ้นไป 8,000 กว่าแล้วเห็นไหมอันนี้แอดเล่นมือนะครับ เนี่ยหมื่นแล้วโอ้โหได้ 11,000 แล้ว นี่เล่นกันสดๆเลยนะเนี่ยเนี่ยพอมันเต็มปุ๊บเนี่ย กดเลยครับมันก็จะได้ตรงนี้เพิ่มเดี๋ยวดูนะจาก23เป็น41เห็นไหม เราก็กดไปเรื่อยแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยกดไปอย่างเงี้ยกดไปเรื่อยๆครับเนี่ยกดไปเรื่อยๆ แค่รักษาตัวเลขตรงนี้อย่าให้มันหมดเนี่ยคอยดูเวลาตรงนี้ไว้ตรงอื่นไม่ต้องมายุ่งกับมันครับกดไปเนี่ย แค่นั้นเองครับ เดี๋ยวแอดจะลองเล่นไปอีกสักเดี๋ยวหนึ่งนะ ก็คือถ้าเกิดเราเดิมพันอยู่ที่100ตลอดเวลาเนี่ยเวลามันเข้าไอ้ตรงสล็อตตรงด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะได้เยอะครับทีหนึ่งอ่ะ เนี่ยยังไงก็จะไม่หมดนะถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยอมเสียเวลาครั้งแรกครั้งเดียวนะครับแล้วก็กดสล็อตยาวๆเลยนะครับ แป๊บเดียวเองรับรองว่า point คาสิโน200,000อ่ะไม่ไปไหนครับ อาจจะเล่นสักแป๊บเดียวก็ไอ้นี่แล้วแต่ว่าพยายามเล่นให้จบในทีเดียวนะเพราะว่าถ้าเกิดเราออกไปแล้วอ่ะเรากลับเข้ามาใหม่อ่ะมันจะหายไปหมดเลยนะไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงค่าที่เราทำไว้เนี่ยมันต้องมากดเดิมพันใหม่นะพยายามหาเวลาที่ว่าหาจังหวะที่มันมีเวลายาวๆอ่ะสามารถมานั่งกดได้อ่ะสักชั่วโมงหนึ่งนี่ก็น่าจะได้แล้วนะ200,000อ่ะ เดี๋ยวดูนะจะเต็มอีกแล้วนะเหลือ4นะ4 3 2แล้วนะ ระหว่างนี้เราก็กดไปนะครับ เต็มแล้วเห็นไหมกดเพิ่มไปอีกทีนึง จาก26ขึ้นเป็น44แล้วนะครับเห็นไหม เราก็กดไปเรื่อยๆนะครับเลี้ยงไว้อย่าให้มันหมดแค่นี้เองนะครับก็เอาไปลองเล่นกันดูนะ ก็ขอให้ได้ต่อคนขายรถกันทุกคนนะครับผม เดี๋ยวกดอีกทีนึงดิก่อนปิดฉูไม่ได้เลย แล้วก็ระหว่างที่เรากดนะครับ บางทีเราได้ดาวนะ เราได้ดาวเนี่ย มันก็จะเพิ่มไอ้นี่ให้เรานะครับ ไม่จำเป็นต้องรอกดเฉพาะตรงนี้อย่างเดียวนะ ตรงของ agent อย่างเดียวนะ ที่ agent แฮกให้อ่ะ ถ้าเกิดเราหมุนจนได้ดาวไหนะเราจะได้ตรงนี้ดูตรงนี้ครับเนี่ยดูตรงนี้ด้านล่างนี่ถ้าได้ดาวเดียวจะได้บวก2 2ดาวจะได้บวก6นะครับ แล้วก็3ดาวจะได้บวก10เดี๋ยวดูนะ มันจะเพิ่มมาให้เรานะครับผม ไปต่อนะครับ ดูซิจะได้ดาวไหม ถ้าได้ดาวมันก็จะเพิ่มให้นะครับ เดี๋ยวแอดจะอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวแอดจะปิดคลิปแล้ว ของ agent เต็มแล้วนะ กดอีกทีหนึ่งปึ้ง ได้เพิ่มเป็น54แล้ว แล้วก็หมุนต่อไปนะครับ ใช้วิธีแบบนี้เลยนะครับผมก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ สวัสดีครับ